ฮึบ ฮึบ อ่า อึบอ่า โอ้ย โอเค ถึงแล้วล่ะสิ สูงชะมัดเลยที่นี่อ๋อ
ขอบคุณครับ ไปดีกว่า
เอ้ยเอ้าเดี๋ยวสิซีคอยอย่าเพิ่ง
อืม นี่ดารินเรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ฮะนี่นายตามฉันมาโดยที่ไม่รู้ว่ามาทำอะไรเนี่ยนะ
อ้ายก็คนมันว่างนี่นาทำไงได้
โอ๊ยให้ตายสิ ช่างเถอะ เอาเป็นว่านายอยู่เงียบๆก็แล้วกัน
ซี นายเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ เมื่อกี้นายล้มใช่ไหม นี่ ซีคอย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ซีคอย นายเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเจ็บอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้ฉันเห็นนายล้มจะบอกเราว่า
เฮ้ย ซีคอยเป็นอะไรอ่ะทำไมจู่ก็ล้ม
เอ๊ะ อ๋อ ฉันก็ไม่รู้จู่ๆ จู่ๆเขาก็ล้มไปเลยนะ
ไหนฉัน ไหนฉันดูหน่อยสิ อืม อืม
นี่ ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าซีคอยเป็นอะไร แต่ที่ฉันคิดก็คือ ซีคอยเขาน่าจะ
เฮ้ย คนในเมืองเขาหายกันไปไหนหมดกันเนี่ย ฉันเดินตั้งนานแล้วไม่เห็นเจอใครเลยอะถึงในตรงนี้จะไม่ใช่เมืองก็เถอะ อุ๊ย นั่นไงคน เนี่ยนั่นมันพวกพี่ๆนี่หว่ายืนทำอะไรกันในป่าตรงนี้เนี่ย โคตรไกลเลย นี่ พวกพี่มาทำอะไรกันอะแล้วพี่ฉันเป็นอะไรอะทำไมนั่งขดอยู่อย่างเงี้ย
เออ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
โอ้ยยังไงก็ช่างเถอะฉันพาซีกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเพราะนายก็ตามมาล่ะ
เอาเฮ้ย ไม่พูดไม่จา ไปไหน
นี่พวกนายขายาวไปถึงไหนกันเนี่ยวิ่งเร็วชะมัดเลย
เพิ่งเดินมาจากบ้านเองจะกลับบ้านอีกแล้วเหรอ
แล้วจะเอายังไงดีล่ะดาริน ถ้าเป็นอย่างที่เธอพูดจริงๆแล้วก็
ก็ ในเมื่อไม่มีหมอ คงต้องหาคนทำแล้วล่ะนะ
แล้วใครจะเป็นคนทำเชนซี่นายไหม ฉันว่านายทำให้พี่สาวนายก็ไม่ได้แย่นะ
นายจะบ้าเหรอสโนว์ฉันทำไม่ได้เว้ย
ฉันทำไม่เป็นนะดิ ใครทำก็คงต้องเป็นดาลีแล้วแหละใช่ไหมล่ะ
ดาริน ฉันเลือกเธอ ไปเลย
เอ๊ะ ฉันเหรอ ฉันจะลองดูก็แล้วกัน ถึงจะไม่ใช่หมอ แต่ก็เคยช่วยมาบ้างนะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะดาลีน
ฉันจะพยายามนะสิคอย เพราะงั้น ช่วยเชื่อใจฉันหน่อยเถอะนะ
เฮ้ย ข้างในเป็นไงบ้างเนี่ย มันก็นานแล้วนะ ซีคอยเป็นไงบ้างเนี่ย แล้ว โอ้ย
นี่พี่พิวหยุดวิ่งได้แล้วนะโอ้
นี่เหรอลูกของพี่
ว้าย
ทำไม
ตัวเล็กน่า
ดูหลาน
เตี้ยจังเลยอ่ะ
รักจังเลยหน้าเหมือนพิวจังเลยเนี่ย
ว้ายหลานน่ารักจัง
นี่หลานเหรอเนี่ย
เฮ้ยเมื่อไหร่นะเมื่อ
ผมกลายเป็นลุง
พี่
ไหร่จะมา
แล้วสินะ
พิวมาได้แล้ว
เนี่ยเมื่อไหร่จะออกมา เอ้ยเอ้าอะไรนะเอ้ยหลบก่อนทุกคนหลบก่อน
รู้สึกแก่จังเลยอะ
โอ้
ขอฉันดูหน่อย
เชนซี่นายเหยียบเท้าฉัน
เอ้ยอย่ามุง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 
อ๋อฉันเหยียบแล้วเนี่ยขอโทษขอโทษ
ขอนิ้วลูกพ่อ ปลอดภัยสินะ
โอ้ ไหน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 
นี่ให้
อ่ะฮะเดี๋ยว
ขอดูหน่อย
ผมดูหน้าหลานบ้างได้
อะไร
ไหนเนี่ย
ไหม
ขอดูหน่อยสิ
เชนซี่ขอดูน้อง
โอ้น่ารัก
ขอดูหน่อยสิ
ใกล้ๆหน่อยสิ
เอ้ย
เลย
อย่าไปเข้าใกล้นะ
ไหนไหนฉัน
เดี๋ยวนะ
ไม่อย่าเข้าใกล้ลูกฉัน
ขอดูลูกฉันขอดู
ขอดู
ไม่อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวก่อนนะฉันสิ
หน่อยฉันขอดูน้องหน่อย
เชนซี่
ฉันอยากเห็น
ใจเย็น
ใจเย็น
ใกล้ๆอ่ะ
นายใจเย็น
เชนซี่อย่าเพิ่งตบเด็ก
ขอดูหน่อยดิ
ตัวน้อย
เชนซี่
เอ้ย
ขอดูหน่อย
ไม่อย่าเพิ่งเข้าใกล้สิเดี๋ยวฉันขออุ้มก่อน
ไหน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 ขอดูหน้าชัดๆหน่อยไหนไหนไหน
โอ้ย อย่าเพิ่ง
โอ้หลานน่ารักจัง
โอ้
โอ้ยอุ้มเด็กระวังนะพี่
นี่พิว ไปดูซิคอยหน่อยไหม เขาอาจจะต้องการกำลังใจนะ
อืมขอบใจนะ ซีคอย เป็นไงบ้าง โอเคหรือเปล่าเนี่ย เจ็บตรงไหนไหม ฉันเห็นลูกของเราแล้วนะ เขาน่ารักมากเลยล่ะ นายเองก็เก่งมากๆเลย เอาไว้ถ้าฟื้นตัวแล้วฉันจะพาทั้งสองคนไปเที่ยวนะ นายต้องการอะไรก็บอกฉัน ได้เลยนะ นายจะเอาอะไรไหมอ่ะตอนนี้ฉันเดี๋ยวฉันไปเอาให้นะเอาน้ำไหมหรือ จะให้ฉันเตรียมกับข้าวให้เดี๋ยวฉัน ตอนนี้เอาผ้าเช็ดตัวไหมนะฉัน ว่าตอนนี้เช็ดตัวนายก่อนน่าจะโอเคสุดนะ
ฉันเห็นนายกับลูกปลอดภัยก็ดีมากแล้วล่ะ ฉัน ขอพักก่อนนะ
ซีคอย
เป็นไงบ้าง ช่วงนี้ไม่ค่อยยิ้มเลยนะ ถ้าเอาแต่ทำหน้าแบบนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะหมดหล่อเอานะ
นั่นสินะ
แล้วกินข้าวอิ่มหรือเปล่า ถ้ากินไม่อิ่มแล้วก็ฉันจะโกรธมากเลยนะ
อิ่มสิ
แล้วลูกเราเป็นไงบ้าง ดูแลดีเลยใช่ไหมะ
แน่นอน
แต่นายก็ต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่านายไม่สบายขึ้นมา แล้วใครจะดูแลลูกเราล่ะใช่ไหมะ ฉันน่ะรักทั้งสองคนมากเลยนะ แล้วก็ ขอโทษนะ ที่ฉันทำให้ครอบครัวเราอยู่แบบสมบูรณ์ ไม่ได้นะ
ลืมไปเลยนะ คือว่า วันนี้ฉันไม่ได้มาร้องไห้หรอกนะ วันนี้ฉันตั้งใจมาร้องเพลงให้นายฟังนะ นายเป็นคนแรกเลยนะ ที่จะได้ฟังเพลงนี้นะ ให้ความคิดถึงของฉัน โอบกอดนายไว้นะ ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เติบโต และ เรียนรู้ ความรักเป็นเช่นไร หัวใจ เราคงต้องถอยในบางครั้ง แต่ว่าฉันจะ ไม่ยอมแพ้ หัวใจ ยังมีกันและกันเสมอ และจะไม่พร่ำเพรื่อหาเธอ อีกต่อไป คิดถึงจังเลย ช่วงเวลาเหล่านั้น โอ้โถย ฉันว่าจะไม่ร้องไห้แล้วนะ สุดท้าย ฉันก็ทำไม่ได้สินะ ขอโทษนะซีคอย
เอด้าลูก
หืม
ป้ามีเรื่องจะคุยด้วย
ฮะ
เข้าไปในห้องกับป้าหน่อย คอนิวรอแป๊บนะ
เดี๋ยวมานะคอนิว
อืม โอ้ เอ๊ะแปลกๆคอนิวอยู่ไหนเอ๊ะ โอ้เชิตคอนิวแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วหลานกูหาย
คิดถึงจังเลยอ่ะ อ้าวเอ้า ลูกมาไงเนี่ย
โอ้ย
คอนิวอยากมา
เอ๊ะพ่อจำได้ว่า
โอ้ยเหนียวใช่ไหม
กับป๊าป๊าด้วยอ่ะ
พ่อฝาก ไว้ที่บ้านลุงบูนี่ เออ ลูกวิ่งมาได้ไงเนี่ย มันไกลมากเลยนะ เอ๊ะ แล้วมาเถอะอ้าวบู เอ๊ะนายดูเหนื่อยๆนะเอาสวัสดีสวัสดี โอ้ย คนแก่ก็เงี้ย
โอ้ โอ้ยหลานโตขึ้นเยอะเลยนี่หว่า
อ้าวเบล หลานมาหาแน่
อืม อ๋อ อืมรู้สึกเหมือนมีอีกคนหนึ่งกำลังมาแฮะ อาจารย์เอ
ฮะ
ทำไมอ่ะวิ่งมาไม่รอเลย
อะ เอด้าลูก โอ้ อ่าไงๆก็มาพอดีเลย อยากจะทักทายน้าซีคอยหน่อยไหม
อือฮึ
เนี่ยคอนิวกับพิวก็อยู่นี่ นี่เป็นวันครบรอบของน้าซีคอยนะ มานั่งตรงนี้ดีกว่า
อืมฮะชุบ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเอด้าโตขึ้นเยอะเลยแฮะ อืมไหนขอไปดูใกล้ๆหน่อย อืมโอ้โตขึ้นเยอะเลย อืม โอ้ สำเนาตรงเป๊ะ หน้าคล้ายกันเลย อืม อืม พ่อลูกคู่นี้ก็หน้าคล้ายกันอยู่แล้วนี่หว่า
เป็นไงบ้าง ดูเธอสนใจมากเลยนะ
อืมไปดีกว่า
อืม เมืองกลับสู่ปกติสักทีนะเนี่ย หน้าตาเหมือนวันแรกเลยแต่ก็ช่างเถอะเดินกว่าบาทไปก็สวยดีอยู่แล้วถึงจะชอบตอนที่มันมีหลุมๆมากกว่านี้ก็เถอะอ่ะไหนๆก็กลับมาละ ไปเยี่ยมพี่หน่อยดีกว่าพี่ตายอยู่ไหนวะ อยู่สุสานนี่ โอ้โหเสียงประตูสงสัยจะเก่ามั้งอ้าวเดี๋ยวนะ นั่นมัน พวกพี่ๆนี่นะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน แล้วพวกเขามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
หึ อืมเสียงใครมา
ทุกคน แหมไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยฮะ
อ้าวไงแชนซี่โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอนาน
ไม่ต้องเสียใจเรื่องพี่ฉันหรอกความตายก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกแต่ฉันก็ถึงฉันจะแช่งให้พี่ฉันตายอยู่ทุกวันแต่ว่าฉันก็ไม่ได้หมายความอย่างนี้หรอกฉันก็เศร้าใจอยู่หน่อยนึงอะนะแต่ฉันโอเค
อ๋อนี่ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยตอนนี้
ฉันไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วทุกคนนะช่วงนี้เป็นไงบ้าง เอาเป็นอะไรกันนะหันไปซ่อนหมดเลย ทำใจยากจริงๆเหรอนะ มาฉันขอดูใกล้ๆหน่อยขอลบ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  ไงถอยไป
อ้าวเมื่อไหร่อีคาร์ลอสจะมาละเนี่ย นี่มันก็จะมืดแล้วนะ หรือว่าลืมนัดฉันไปแล้วนะ ให้ตายสิ อีคาร์ลอสนี่เป็นแบบนี้ทุกทีเลย มาช้าตลอด วันสำคัญแบบนี้จะมาช้าได้อีก เมื่อไหร่จะมีความรับผิดชอบสักทีนะ ให้ตายสิ ต้องบ่นสักทีแล้วล่ะไม่ปล่อยไปแน่
เออดา ดาลินฉันมาแล้ว เออ ฉันมาแล้วดาลิน อ๋อโทษทีโทษทีพอดีเข้าห้องน้ำนานไปหน่อยน่ะ
ฉันนึกว่านายจะลืมนะฉันไปแล้วนะเจ้าบ้า
เออพอดีข้าศึกบุกกระทันหันน่ะ
ดูเวลาหน่อย
เออโอเคโอเคงั้นพวกเรารีบไปกันดีกว่าป่ะป่ะไปกัน
นายก็เดินนำสิ เราไม่ปิดประตูได้ไงเราเปิดไว้ทำไมนี่
หึ
อ้าว
ฮะ
น้าดารินนี่
นี่มาตอนไหนเนี่ย
แล้วก็น้าคาร์ลอสนี่นะ
โว้
อ้าว
ยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยพวกเธอเนี่ยไง
ทั้งสองคนมากันตอนไหนอ่ะ ฉันมองแต่ต้นไม้อ่ะฉันเลยไม่เห็น ทำไมทุกคนมากันวันเดียวหมดเลยอ่ะไม่ได้เจอกันซะนานแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวฉันโอเคฉันโอเคฉันชิลอยู่แล้ว
เฮ้ยเหนื่อยจังแฮะทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ทุกวันด้วยเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะวันนี้มัน อ๋อ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ถ้าฉันไม่รีบไปแล้วมันจะไม่ทันเอานะแต่ฉันเดินติดอะไรเนี่ย นี่ฉันฝากงานด้านในด้วยนะ เย็นขนาดนี้จะไปทันไหมเนี่ย เฮ้ยที่นี่ก็เงียบสงบเหมือนเดิมเนี่ย อืมอยู่ไหนกันนะอ๋อ
เฮ้ย
โอ้อยู่กันพร้อมหน้าเลยนี่นะ
สโนว์นี่ทางนี้ทางนี้สโนว์
โอ้ย
อ้าวสโนว์น้องพี่
ใครวะน่ะ
คิดว่าจะไม่มา
อ๋อว่าไ
ไม่เจอกันนาน
ซะละ วัน
ง
นึกว่าตายแล้วซะอีกนะเนี่ยยัง
สำคัญขนาดนี้
โอ้โห
ไม่ตายอีกเหรอสโนว์
สักทีนี่เอด้าก็มาเห็นปะ
พี่รู้ไหมว่างานผมเยอะแค่ไหนนะ โอ้ ทุกคนดูโตขึ้นนะอีเขาล้อนายสูงขึ้นมั้ยนะเออ
อื ม
อะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาใกล้โอ้โห หน้าผากชนกันเลยนะ
ฉันมาหาแล้วนะ
อ่ะมีเรื่องที่จะบอกทุกคนอยู่พอดีอ่ะ
ฮะอ้าว
พอดีผมต้องกลับแล้วอ่ะผมมีธุระนิดหน่อย
อ้าวอ้าวจะไปแล้วเหรอ
อุตส่าห์ได้อยู่พร้อมหน้าทั้งที
อ้าวนี่นายไปแล้วเหรอเชลซี่
ผมขอโทษจริงๆนะแต่ว่า ธุระนี้มันจำเป็นจริงๆอ่ะ
ไงก็เดินทางปลอดภัยนะเราไม่ได้เจอกันนานแล้วน่ะ
เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผม
ก็มาเยี่ยมหากัน
แวะมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วกันนะไม่ก็
มีอะไรนายก็แวะไป
บ่อยๆได้
ส่งจดหมายหรือนกพิราบอะไรมา
ที่หมู่บ้านได้นะ
บ๊ายบายนะ
ก็ได้
ไปดีมาดี
เอาเป็น
บ๊ายบาย
ล่ะเช
ว่าไว้เจอกัน
นะเชนซี่บ๊าย
ลซี่
นะทุกคน
บาย
ไว้เจอกัน
กูรอแล้วเว้ยว้าวธุระอะไรกูไม่มีหรอกฮ่า
เออใช่นี่ทุกคนวันนี้เราไปกินข้าวกันไหมนานๆทีจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันขนาดนี้เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
คอนิวไปด้วยได้ไหมครับลุงบู
ไปได้แน่นอนสิใครจะไม่ชวนหลานรักของลุงล่ะใช่ปะ
คอนิวโตขึ้นเยอะเลยนะ
นี่ลูบหัวสักทีนึง ส่วนเอด้าไปไหม
ไปดิเดินมาต้องไกลเหนื่อยหิว
อ่าโอเคงั้นก็ หึ อ๋ออ๋อก็ อ๋อก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมเรานั่นแหละเออ อ่าอ่าอ่า
เออ
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้เป็นไรอ่ะสงสัยนะพี่ว่าให้ฟังไมเกรนไม่ค่อยจะใส่เยอะเกินไปแน่เลยโยกหัวไม่หยุดเลย
โอเคโอเคแล้วคอนิวเป็นไรลูก อ่ะไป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 ทุกคน
ไปไปกันเถอะ โอ้ ฉันเดินติดหลุม
คิดถึงจังเลยนะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาน่ะ ส่วนหูฟังนี่ฉันจำได้ว่านายเอาไปตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเจอนายเลยนะ แต่ฉันก็ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ มันเป็นของนายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วน่ะ เอ๊ะ ความรู้สึกนี่มัน ซีคอย โอเค ทุกคนรอด้วย
โอ้ยมิวมาช้า
รอฉันก่อน
โอ้ย
อดกินก๋วยเตี๋ยว
กำลังไป
ช้า
เส้นใหญ่พิเศษนะเว้ย
แล้ว อ้าวมานี่
หิวข้าว
โอ้ยวันนี้กินอะไรดีน่ะแต่ แน่นอนว่าคนมันสูงขึ้นน่ะ